วัดป่าพิมลมังคลาราม กำหนดการ งานเพ็ญมาฆมาสตักบาตรใต้แสงจันทร์ มหัศจรรย์อุโบสถเรืองแสง AI Alms Giving Under the Moonlight ประจำปีพุทธศักราช 2568 ปีที่ 5 ณ วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 วันจันทร์ที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสง เวลา 8 นาฬิกา ลงทะเบียนเข้าร่วมปฏิบัติธรรม เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พุทธศาสนิกชนพร้อมกันณบริเวณพิธี ปฐมนิเทศชี้แจงรายละเอียด การปฏิบัติธรรม สมาทานศีลแปด สมาทานกรรมฐาน เข้าฐานเจริญสมาธิ เวลา 10 นาฬิกา 9 นาที พิธีเปิดปฏิบัติธรรม ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร นางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเดินทางมาถึงบริเวณพิธี ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ศาสนพิธีกรนำไหว้พระ สมาทานศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล นายพศินทาสิริ นายอำเภออุทุมพรพิสัย กล่าวต้อนรับประธานในพิธี นายสว่างดวงอาจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี ศาสนพิธีกรนำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ประธานในพิธีนำพุทธศาสนิกชนและผู้ปฏิบัติธรรม ตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร พระวชิรสิทธิธาดา เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีรับมอบของที่ระลึกจากประธานฝ่ายสงฆ์ เวลา 11:30 น.ผู้ปฏิบัติธรรมรับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13 นาฬิกาสัญญาณระฆังดัง เวลา 13:30 น.บรรยายธรรมะ เวลา 15 นาฬิกา รับน้ำปานะ เวลา 15:30 น.ปฏิบัติธรรม บรรยายธรรมะ เวลา 17:30 น.พักทำภารกิจส่วนตัว เวลา 18 นาฬิกา สัญญาณระฆังดัง เวลา 18:30 น.ไหว้พระรัตนตรัย เดินจงกรมโดยรอบบริเวณวัด เวลา 19 นาฬิกา จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทำวัดเย็น เจริญจิตภาวนา เวลา 20 นาฬิกา รับฟังพระธรรมเทศนา เรื่องธรรมะใกล้ตัว แสดงโดยพระครูบุญยสถิต บุญยังปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดป่าดอนแก้วห้วยวะ เวลา 21 นาฬิกา เจริญจิตภาวนา กรวดน้ำ แผ่เมตตา เวลา 22 นาฬิกา พักผ่อนตามอัธยาศัย
เชื่อในเรื่องบุญ 100% นะคะนั่นคือความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็หวังว่าโบสถ์หลังนี้จะสำเร็จโดยเร็วพลันนะคะ แต่ข่าวที่หลวงพ่อบอกจะไป เมืองนอกหน่อยก็เลยใจหายหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาจะมาทำบุญไม่รู้จะเอาเงินไป ถวายกับใครนะคะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่านเบื้องหลังอาตมานี้เป็น บริเวณที่สร้างอุโบสถเรืองแสง AI แห่งแรกของโลกวัดป่าพิมลมีโครงการที่จะสร้างโบสถ์เป็นโบสถ์ที่ ผสมระหว่างการบรรจุคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปในพระอุโบสถแล้วก็ใช้เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเพื่อให้ญาติโยมได้เข้ามาสืบค้นพระธรรมคำสอนต่างๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
สาธุชน น้อมกมล
วัดก็มีกิจกรรมที่ผ่านมาดีกว่าที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ตื่นเช้ามาเราก็ นำดินมาถวายวัดเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลใหญ่ที่พวกเราไม่ควรพลาดโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านโนนแดงโนนม่วง สิ่งที่มันเป็นถาวรวัตถุถวายไว้ในพระพุทธศาสนาถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดังนั้นสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดป่าพิมลมังคลารามตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษอีกแห่งหนึ่ง
บ้านโนนแดงโนนม่วงกวางสถานแดนที่ทันตำบลทุ่งชัยน้ำอำเภออุทุมพรพิสัยอยู่กำฝ่ายธานีศรีสะเกษจัดงานประจำปี
ถ้าทำได้สำเร็จนะคะ ดิฉันก็ขอเป็น ผู้หนึ่งที่จะ ให้ความช่วยเหลือถ้ายังมีชีวิตอยู่เนาะรู้สึกภูมิใจ ที่นี่มีพิเศษก็คือข้อที่หนึ่งเลยมีวิวสวยอากาศดี
ความตั้งใจก็เลยด้วยบุญของโยมแม่เมื่อบุญถึงแล้วทุกอย่างก็ราบรื่นทุกอย่างก็สำเร็จหมด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันในการพัฒนาสร้างอุโบสถแห่งนี้ให้เกิดขึ้นกับ ทางประเทศไทยทางจังหวัดศรีสะเกษเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นสถานที่เป็นมรดกพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปก็ขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งประวัติศาสตร์ เพ็ญมาฆมาสตักบาตรใต้แสงจันทร์ มหัศจรรย์อุโบสถเรืองแสง AI แห่งแรกของโลก Alms Giving Under the Moonlight ประจำปีพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 5 ระหว่างวันที่ 10 11 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นี้ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 17:17 น.พิธีบวงสรวงตอกเสาเข็มพระอุโบสถเรืองแสง AI ร่วมบุญใหญ่ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์บนผืนแผ่นดินไทย เพ็ญมาฆมาสตักบาตรใต้แสงจันทร์ มหัศจรรย์ อุโบสถเรืองแสง AI แห่งแรกของโลก